เรียนท่าน อาจารย์นายกคนนี้นะครับ และทุกท่านที่นั่งบนนี้นะครับผมคงไม่ต้องเรียกชื่อต่อไปอีกครั้งครั้งที่สองครั้งที่สาม บังเอิญวันนี้ผมเพิ่งได้ยินเรื่องสามพอธรรมดาได้ยินเรื่องสามศักดิ์นะครับเวลาไปกรอนี่จะมีพยุงศักดิ์พงศักดิ์แล้วชาญศักดิ์นะ เนี่ยก็เคยทุกครั้งไปก็สามศักดิ์นะวันนี้ครั้งแรกที่ท่านบอกเป็นสามพอนะ เมื่อผมเป็นพอสุดท้ายนะสองพอแรกพูดไปหมดแล้ว ก็จะไม่มีอะไรจะพูดแต่จริงๆ หอการค้านี่มีการประชุมเมื่อ2 ปีที่แล้วที่เชียงใหม่นะงานประชุมประจำปีเนี่ย ก็มีการสำรวจว่า ความรู้เกี่ยวกับ AEC มีมากขนาดไหน ก็ให้เราตกใจพอสมควรนะครับว่า 80% ของสมาชิกเราเนี่ย ไม่รู้เรื่อง AEC เลย ถึงแม้ว่ารู้เรื่องก็ไม่อยากจะรู้เรื่อง เพราะเรื่องยังไม่ถึงตัว เราก็เลยไปร่วมกับทางกรมเจของ กระทรวงพาณิชย์นะครับออกไปเดินสายเพื่อจะให้เขาเข้าใจเรื่องของ AEC มากขึ้นว่า ตลาดเรา 68 และ 65 ล้านคนเดี๋ยวนี้ขยายเป็น 600 ล้านคนนะครับต้องเข้าใจเรื่องของ AEC ให้มากขึ้น ก็ได้ผลพอสมควรนะครับแล้วก็ในการเดินสายไปคุยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะคุยอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คุยเรื่องว่า เรื่องทุนนะ เรื่องทุนก็จะไม่มี หาทุนยากเพราะฉะนั้นผมว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่จะช่วยให้พวกต่างจังหวัด เอกชนที่อยู่ต่างจังหวัดทั้งหลายเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยสุดเขาจะมีทางที่จะหาทุนได้ เข้ามาในตลาดทรัพย์หาทุนได้ แล้วก็ดีใจอีกอย่างนึงคือว่าอย่างน้อยสุดจะมีการที่ให้เราเข้าไปคัดเลือกขึ้นมาให้เสนอเข้ามานะแล้วก็ทางนี้ก็จะเข้าไปช่วยเขาให้เขาสามารถ อย่างน้อยสุดมีการบริหารที่ดีแล้วก็รู้จักทางการบัญชีและรู้จักการตลาดต่างๆนานาเนี่ยผมคิดว่า อย่างที่คุณวีรศักดิ์พูดนะรุ่น2เขาก็ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเวลานี้ก็พร้อมนะที่จะเดินทางเข้าไปใน โลกของที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าโครงการนี้จะช่วยเขาหาทุนได้ง่ายขึ้นและพร้อมพวกเราทุกจังหวัดต่างจังหวัดทุกจังหวัดผมจะรีบกระจายเรื่องนี้ไปให้ทั่วนะครับเพราะว่าเขาคงดีใจมากที่เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับและคิดว่าผลคงกลับมาในอย่างที่คาดหมายว่าปลายปีหน้าคงมีเข้ามาในตลาดทรัพย์มากขึ้นนะครับก็ขอบคุณนะครับ
ต่อไปขอเรียนเชิญท่านกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณจรัมพร โชติกเสถียรครับเชิญครับ
ท่าน รักษาการรองนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนะครับ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่บนเวทีนี้แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนท่านนะครับ ในนามของตลาดหลักทรัพย์ผมก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการ หุ้นใหม่ ความภูมิใจของจังหวัด ซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่จุดประกายให้กับบริษัทที่มี ที่ตั้งในต่างจังหวัดนะครับหรือมีธุรกิจหลักอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจในบทบาทและความสำคัญของตลาดทุน และมีโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จากตลาดทุนโดยการระดมทุนผ่านเครื่องมือต่างๆในตลาดทุนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์ก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้บริษัทมีศักยภาพ ที่เข้าร่วมโครงการนี้ โดยจัดทีมงานของตลาดหลักทรัพย์เพื่อให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับ ตลอดจน ร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตรในการเตรียมความพร้อมให้บริษัทสามารถบรรลุถึงเป้าหมายของการเข้าร่วมโครงการ คือการได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้อย่างราบรื่นและรวดเร็วที่สุด การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็จะช่วยส่งเสริมให้บริษัทมีภาพลักษณ์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ มีฐานทุนที่แข็งแกร่ง ในการสร้างการเติบโตที่มั่นคง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้ในระดับสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เป็นดาวเด่น ในแต่ละจังหวัดนะครับ ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก และก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหันมาศึกษาทางเลือกในการระดมทุนจากตลาดทุนอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากการเป็นการบริหารต้นทุนทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแล้ว ก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนในแต่ละจังหวัดนั้น ได้มีโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทที่เข้าจดทะเบียนนั้นด้วย ถือเป็นอีกก้าว หนึ่งที่จะนำบริษัทไปสู่การเป็นดาวเด่นในระดับภูมิภาคและระดับประเทศต่อไป โครงการหุ้นใหม่ความภูมิใจของจังหวัด ถือเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็งให้กับตลาดทุน ในการพัฒนาประเทศของเราได้ในระยะยาวนะครับ โดยจะช่วยเพิ่มจำนวนบริษัทที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจให้กับนักลงทุนมากยิ่งขึ้น ก็เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและเพิ่มการจ้างงานนะครับ เมื่อเศรษฐกิจในระดับจังหวัดมีการเติบโตก็ย่อมส่งผลรวมให้ระบบเศรษฐกิจของไทยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็โดยพิจารณาจากการ จำนวนบริษัทจดทะเบียน ต่อนิติบุคคล ทั้งประเทศนะครับ มีสัดส่วนเพียงแค่ 0.15% นะครับ แต่การจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลมากถึง 28% ของยอดรวมของประเทศนะครับ อีกทั้งมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยในช่วง 12 ปีที่ผ่านมาสูงถึง 25% ต่อปีนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับบริษัทนอกตลาดที่มีอัตราการเติบโตอยู่เพียง 15% แต่ผมก็หวัง ด้วยว่าความร่วมมือกันในครั้งนี้จะเป็นการ สำคัญในการร่วมการสร้างความสำเร็จ อย่างยั่งยืนในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านจรัมพรต่อไปผมคิดว่าต้องขอรบกวน ประธานชมรมวาณิชธนกิจ สมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยคุณนรเชษฐ แสงรุจิซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญ ที่จะลงไปในพื้นที่ทั่วประเทศ ช่วยเหลือปรับปรุงปรับโครงสร้างนะครับให้แก่ ธุรกิจทั่วประเทศของเรานะครับชมรมธุรกิจก็ประกอบด้วยสมาชิกบริษัทหลักทรัพย์และบริษัทที่ปรึกษาการเงินจำนวนมากนะครับ หลายสิบรายนะครับก็จะลงไปในพื้นที่ก็เป็นงานที่หนักก็เป็นความตั้งใจและเป็นความเสียสละนะครับขอเชิญคุณนรเชษฐ์ครับ
ครับ ขออนุญาต กราบเรียนท่านรองนายกรักษาการนายกรัฐมนตรีท่านยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับท่านปลัด มหาดไทยท่านพระนายสุวรรณรัตน์นะครับแล้วก็ท่าน พยุงศักดิ์ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่านพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลแล้วก็ท่านประธานสภาหอการค้าคุณพงษ์ศักดิ์ อัสสกุลนะครับแล้วก็ ท่านเลขาธิการก.ล.ต.นะครับท่านดร.วรพลแล้วก็พี่นก กรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ขออนุญาต address ทุกคนเพราะว่ารวบไม่ได้เพราะจะเป็นผู้มีพระคุณกับพวกผมเป็นอย่างมากนะครับ ในนามของชมรมวาณิชธนกิจนะครับที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นที่ปรึกษาการเงินที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกยินดีมากที่มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้นะครับสมาชิกของชมรมเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนโครงการนี้โดยที่จะดำเนินการให้คำปรึกษาแก่กิจการที่รับการคัดเลือกจากสภาอุตสาหกรรมและสภาหอการค้า ในการจัดโครงสร้าง ธุรกิจโครงสร้างทางเงินทุนให้เหมาะสมแล้วก็มีมาตรฐานการควบคุมภายในเพื่อการก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่อการขยายตัวเพื่อการแข่งขันในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานในการที่จะสามารถแข่งขันได้ทั้งไม่ว่าจะมี AEC หรือไม่มี AEC ก็ตามนะครับ ทางสมาชิกของชมรมนี้มีความยินดีมี ในการที่มีส่วนร่วมในโครงการครั้งนี้อย่างมากนะครับแล้วก็ ยินดีที่จะไปเผยแพร่ความรู้นะครับให้กับทั้งในเรื่องของการลงทุนตลาดทุนให้กับองค์กรธุรกิจและประชาชนในพื้นที่นั้นให้โดยมุ่งหวังว่าความเจริญทางเศรษฐกิจเนี่ยจะแพร่กระจายไปทั้ง 71 จังหวัดนะครับอันนี้เป็น formal statement แต่จริงๆขอกราบเรียนเล่าอีกนิดหนึ่งว่าทำไมถึงเป็นผู้มีพระคุณคือพวกผมเนี่ยมันมีหน้าที่ที่จะต้อง มันเป็นธุรกิจพวกผมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความพยายามมาตั้งหลายปีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มที่รุกต่างจังหวัดอย่างจริงจังนะครับผมเรียนให้ฟังเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยแต่ผมทำมาเกือบจะปีละไปมาได้2จังหวัดเอง คือไปขอนแก่นมา2รอบนะครับเจอสมาชิกผ่านอันนั้นก็ต้องเรียนผ่านทางสภาหอนะครับเราก็ติดต่อไปที่สภาหอที่ขอนแก่นเพราะเห็นว่าขอนแก่นเนี่ยเลือกอันแรกเพราะมีศักยภาพแล้วก็มีตัวอย่างบริษัทที่เข้ามาแล้วเจริญเติบโตเร็วมากนะครับยกตัวอย่างอย่าง global เนี่ยผมเข้าใจว่าสตาร์ทจากแถวขอนแก่น global นี่เข้า2บาทวันนี้10เกือบ20บาทนะครับ10 45คือขึ้นมา 6-7 เท่านะครับก็เป็นตัวอย่าง บริษัทในต่างจังหวัดซึ่งเจริญเติบโตและมีศักยภาพที่โตได้อย่างสูงมากนะครับ เราไปขอนแก่นมา2รอบนะครับก็มีอุปสรรคมีอะไรบ้างมีเรื่องที่ต้องอธิบายให้เข้าใจบ้างนะครับและเราเพิ่งไปที่เชียงใหม่มาเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็เดี๋ยววันที่26เนี่ยเมษายนนี้จะไปรอบที่2นะครับที่จะไปคุยแต่ผมทำจะครบปีแล้วได้2จังหวัด77จังหวัดคืนทำด้วยความเร็วขนาดนี้ก็คงอีกหลายปีครับไม่ทัน ด้วยความกรุณาของโครงการนี้ของท่านเลขาที่คิดขึ้นมาเนี่ยบวกกับสภาหอสภาอุดเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการที่เราสามารถเข้าถึง ผู้ที่มีศักยภาพเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ผมก็เลยพวกผมและชมรมวาณิชเนี่ยก็เลย รวมทั้ง ทำงานร่วมกันมาคุยกับทาง auditor ด้วยบางส่วนนี่ก็ฝากไปทางท่านประธานทั้งสองสภาด้วยครับว่าถ้าตัวนี้มัน work เนี่ยมันจะทำให้กระบวนการต่างๆมันเสร็จได้เร็วขึ้นนะครับแล้วพวกผมก็ยินดีที่จะไปพบปะพูดคุยทำ seminar ให้จัดให้ตามที่แต่ขอให้ทางสภากับทั้งสองสภาเนี่ยสกรีนแล้วก็พูดคุยกันมาก่อนนะครับก็ขอบพระคุณมากครับ